คันนี้ด้วย PCX หนึ่งร้อยหกสิบ สีแดงจมน้ำท่วมจากหาดใหญ่นะ คันนี้ก็มีซ่อมไฟเลี้ยวหน้าหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเรือนไมล์แท้เบิกศูนย์ศูนย์โล แล้วก็ซ่อมไฟเลี้ยวหลังนะครับ พร้อมรื้อล้างนะครับ แล้วก็มี service นิดหน่อยครับ มีเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย เพราะคันนี้เนี่ยเดิมเจ้าของรถทำมาในระดับหนึ่งและระดับแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็มีล้างชุดข้าง แล้วก็มีล้างมัดไฟ แล้วก็มีการเปลี่ยนยางหลัง service นิดๆหน่อยๆครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรีวิวเบื้องต้นของไฟหน้าก่อนแล้วกัน อ่ะประมาณนี้นะ นี่ ไฟหรี่สี่เส้นครับ ไฟสูง ไฟต่ำนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่เสียงที่ออกมาประมาณนี้นะ นี่นะไฟเลี้ยวขวาครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉิน นี่นะ ติดครบหมดครับ ไปดูไฟท้ายก่อนมา ไฟท้ายก็อันนี้เลยครับ นี่ไหม แล้วก็มีไฟเบรก ติดทุกอย่างครบ มีเปลี่ยนยางหลังด้วย มีเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็มีล้างชุดข้าง ล้างชุดข้างหมดเลย แล้วก็มีล้างมัดไฟนะครับ แล้วก็มาดูที่สำคัญคือตัวนี้ครับ นี่ เรือนไมล์ศูนย์โลนะ นี่เรือนไมล์ศูนย์โลครับ นี่ไมล์ใหม่แท้เบิกศูนย์เลย นะ นี่นะ นะครับ ก็ติดทุกอย่างนะ ติดทุกอย่างเลยนะครับ กลับมาติดดีทุกอย่าง เดี๋ยว section ในไอ เอ บี เอส นี้ส่วนใหญ่รถน้ำท่วมน่าจะเสียทุกคันครับ เสียเกือบทุกคันเลยนะครับ แล้วก็ตัว traction พวกนี้ก็ทำงานปกตินะ เรือนไมล์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็อะไหล่ที่เดิมเนี่ยก็อยู่ใต้เบาะนะครับ นี่ อะไหล่เดิมอยู่ใต้เบาะอ๋ออยู่ไหน อ๋ออยู่บนรถแล้วครับ โอเค เดี๋ยว โอเค เรียบร้อยครับ ก็ตามนี้เลยก็ส่งงานคันนี้ด้วยแล้วกัน PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ครับ ก็คันนี้จบไปที่ประมาณหมื่นกว่าบาทพร้อมเรือนไมล์นะ ก็ ก็ถือว่าเป็นส่งท้ายปีใหม่เลย แล้วก็อันนี้เป็นของสัมมนาคุณสำหรับรถที่มาน้ำท่วมนะครับ เราก็จะมีผ้านวมแถมให้นะครับ เพราะช่วงนี้ก็ถือว่ากำลังตั้งตัวอยู่อะไรก็ถือว่าเป็นของสัมมนาคุณจากทางร้านแล้วกัน โอเคครับ ตามนี้เลย เอฟ วาย แต่งช่างแฟลตยะลาใครมีรถน้ำท่วมนะครับที่จะมาทำรถที่ร้านเนี่ย ตอนนี้เป็นหลังปีใหม่แล้วก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้แล้วกัน มีบริการรับส่งถึงหน้าบ้านเลย โอเค ตามนี้เลยครับ เอฟ วาย แต่งช่างแฟลตยะลาขอบคุณมากครับ